สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยคุณครูจันทร์เพ็ญ ศรีจันทวงศ์สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาติ นะคะเราก็จะต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้ว นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ภาวะเรือนกระจกทีนี้ต่อมาในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดปริมาณแก๊สเรือนกระจกนะคะเราจะมีวิธีการลดปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่ก่อให้เกิด ภาวะโลกร้อนได้อย่างไรนะคะเด็กๆลองไปดูแล้วก็ไปชมคลิป นี้กันนะคะ การลดปริมาณแก๊สเรือนกระจกสามารถเริ่มจากการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราเองนะคะโดยการเริ่มจากกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของมนุษย์ส่งผลให้เกิดการปล่อย แก๊สเรือนกระจกสู่บรรยากาศเพิ่มมากขึ้น รวมถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ก็ส่งผลให้ปริมาณแก๊สเรือนกระจกในธรรมชาติเพิ่มขึ้นได้ เราทุกคนจึงต้องร่วมมือกันโดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและลดกิจกรรมต่างๆที่ก่อให้เกิดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกสู่บรรยากาศ รวมถึงช่วยเพิ่มแหล่งดูดซับแก๊ส เรือนกระจกโดยช่วยปลูกต้นไม้และก็อนุรักษ์ป่าไม้นะคะอันนี้ก็คือวิธีง่ายๆที่เกี่ยวกับ เราในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้ว ทีนี้มาดูผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะทำไมเราถึงต้องลดภาวะโลกร้อนมันส่งผลยังไงต่อสิ่งแวดล้อมเราหนึ่งนะคะ ก่อให้เกิดพายุบ่อยขึ้นภาวะโลกร้อนจะส่งผลให้เกิดพายุหมุนบ่อยขึ้นและก็เกิดความรุนแรงนะคะสองปัญหา จาก น้ำพุท่วมต่างๆรวมถึงภาวะโลกร้อนยังส่งผลให้เกิดพายุฝนบ่อยครั้งเมื่อเกิดพายุฝนบ่อยครั้งก็จะเกิด การน้ำท่วมขึ้นที่เราเรียกว่าการเกิดอุทกภัยนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่สามก็คือปัญหาฝนแล้ง ก็นะคะ ไฟป่าอุณหภูมิของอากาศที่สูงขึ้นทำให้ปริมาณน้ำและความชุ่มชื้นระเหยไปอย่างรวดเร็ว หลายๆพื้นที่ของโลกแทบทุกทวีปประสบปัญหาเกี่ยวกับความแห้งแล้งนะคะเกิดปัญหาภัยธรรมชาติมากขึ้น แล้งก็แล้งมาก ถ้าเกิดฝนตกก็เกิดมาก เพราะว่าไม่มีต้นไม้ไปดูดซับนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ที่ส่งผลกระทบก็คือระดับน้ำทะเลสูงขึ้น อันเป็นผลมาจากธารน้ำแข็งขั้วโลกเกิดการละลายอย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นกว่าปกตินะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ปัญหาชายฝั่งทะเลถูกกัดเซาะและเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เพราะปริมาณน้ำจะกัดเซาะชายฝั่ง ทะเลให้พังทลายมากกว่าเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่หก เกิดจากปัญหาโรคระบาด เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นทำให้เกิดการฟักตัวของแมลงต่างๆ บางชนิดเป็นพาหะของโรคเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะ พืชและสัตว์บางชนิดเนี่ยสูญพันธุ์ เพราะว่าภาวะโลกร้อนทำให้เกิดผลกระทบตามมาหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศ ชายฝั่งถูกทำลายนะคะนะเพราะว่าน้ำท่วมหรือการขยายตัวของพื้นที่ทะเลทราย ธารน้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็ว ทำให้สัตว์และพืชสูญพันธุ์ ลงไปนะคะ เพราะว่าปรับตัวได้ยาก อันนี้ก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ มาดูการลดภาวะโลกร้อน เราจะมีเมื่อรู้นะคะวิธี ว่าโลกร้อนมีผลกระทบยังไงต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว เราก็จะมีวิธีลดภาวะโลกร้อน เริ่มง่ายๆจากตัวเราเองนะคะ โดยลดกิจกรรมต่างๆต่อไปนี้ หนึ่ง ลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงนะคะ หรือใช้พลังงานทดแทนที่ไม่ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เช่น ใช้ เซลล์แสงอาทิตย์ หรือพลังงานแสงอาทิตย์ ทดแทนนะคะ หรือที่เราเรียกว่าโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ลดการเน่าเสียของขยะมูลฝอยที่ทำให้เกิดแก๊สมีเทนนะคะ สาม ลดการใช้สาร ซี เอฟ ซี ควรจะใช้สารอื่นทดแทนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ลดการใช้กระดาษ นำกระดาษมารีไซเคิลหรือนำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ เพราะการใช้กระดาษนี้นะคะ เราต้องใช้ต้นไม้เพื่อที่จะมาผลิตเป็นเยื่อกระดาษ ทำให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่าสูญเสียความ ชุ่มชื้นของพื้นที่ไปนะคะ ทีนี้ครูเพนก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ผลกระทบจากภาวะเรือนกระจกหรือโลกร้อนมาให้เด็กๆได้รับชมนะคะ
ภาวะโลกร้อน ผลกระทบและการแก้ปัญหา เมื่อโลกตกอยู่ในภาวะโลกร้อน ย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อโลกและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลก บางอย่างเห็นได้ชัดเจนรอบตัวเรา เช่น อากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆ สภาพอากาศแปรปรวนไปหมด ฝนไม่ตกตามฤดูกาล เกิดพายุหมุนที่มีความถี่และความรุนแรงมากขึ้น เกิดภัยแล้งในหลายพื้นที่ ผู้คนต้องอพยพหนีความแห้งแล้งไปหาดินแดนใหม่อยู่อาศัยเพื่อความอยู่รอด ในบางพื้นที่ หยาดน้ำฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ทำให้พื้นที่ที่ไม่เคยมีหิมะตก อาจเกิดหิมะตกก็ได้ ผู้คนจะต้องปรับตัวให้ทันต่อปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ไม่อาจจะคาดคิดมาก่อน ผลผลิตทางการเกษตรและการประมงเกิดการเปลี่ยนแปลงไป อาหารบางอย่างที่เรารับประทานอาจจะขาดตลาดและมีราคาสูงมากขึ้น หรือเกิดการแพร่ระบาดของโรคต่างๆอีกด้วย นอกจากผลกระทบที่เราเห็นได้จากข่าวและเหตุการณ์รอบตัวแล้ว ยังมีผลกระทบประเภทที่เราไม่รู้ตัวอีกด้วย เช่น เกิดการถอยร่นของธารน้ำแข็ง น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น สัตว์หลายชนิดต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน สัตว์และพืชหลายชนิดสูญพันธุ์ ทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไป ภัยแล้งกำลังเปลี่ยนพื้นที่หลายแห่งให้กลายเป็นทะเลทราย ผลกระทบทางธรรมชาติเหล่านี้ล้วนส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตของประชากรโลก รวมทั้งเป็นภัยร้ายทำลายเศรษฐกิจของโลก แล้วเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร กลับไปที่ต้นเหตุของปัญหาคือ สภาวะเรือนกระจก ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน สภาวะเรือนกระจก เกิดจากการเพิ่มจำนวนของก๊าซเรือนกระจก ในปริมาณที่มากเกินปกติ ดังนั้น ถ้าเราสามารถควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ เราก็จะแก้ปัญหานี้ได้จากต้นเหตุเลยทีเดียว แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก เราลองมาดูทีละชนิดกันเลย ก๊าซชนิดแรก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จริงๆ แล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกได้น้อยกว่าก๊าซชนิดอื่นในปริมาณเท่ากัน แต่ปัญหาก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นมีปริมาณถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซที่มนุษย์สร้างขึ้นจากกิจกรรมต่างๆ เช่น โรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้เพื่อให้ได้พลังงานจากฟอสซิล เช่น น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือถ่านหิน นอกจากนี้ การเผาป่าและการตัดไม้ทำลายป่า ก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เช่นกัน ด้วยปริมาณที่มากเช่นนี้ ทำให้เจ้าก๊าซนี้เป็นศัตรูตัวสำคัญของโลก ก๊าซชนิดที่สอง ก๊าซมีเทน เกิดจากกิจกรรมหลายอย่างของมนุษย์ เช่น การถมขยะ การบำบัดน้ำเสีย การย่อยสลายของจุลินทรีย์ การทำปศุสัตว์ บ่อหมักมูลสัตว์เปียกตามฟาร์มขนาดใหญ่ ก๊าซตัวต่อไปคือไนตรัสออกไซด์ เป็นก๊าซที่มนุษย์สร้างเพิ่มเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศ จากการใช้ปุ๋ยเคมี อุตสาหกรรมการผลิตไนลอน หรือจากขั้นตอนการผลิตพลาสติก ก๊าซสำคัญตัวสุดท้ายคือซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่สร้างผลกระทบรุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สองหมื่นสองพัน เท่า ตามการรายงานของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นิยมใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน เอช เอฟ ซี จากน้ำยาทำความเย็นที่นำมาใช้แทนสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ซี เอฟ ซี ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน พี เอฟ ซี และก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ เอส เอฟ หก จากการถลุงแร่อลูมิเนียม หรือสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน อาร์ ยี่สิบสอง ซี เอฟ ซี อาร์ ยี่สิบสอง ที่ใช้ในน้ำยาทำความเย็นและการผลิตโฟมเป็นต้น ก๊าซต่างๆเหล่านี้ล้วนทำให้ก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศของโลกมีมากเกินปกติ โลกจึงเกิดสภาวะเรือนกระจก เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราน่าจะคิดได้ว่า เราแต่ละคนสามารถช่วยกันคนละไม้คนละมือได้อย่างไร เพื่อลดต้นตอของภาวะโลกร้อนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล หรือลดการเผาไหม้ต่างๆ หันมาใช้พลังงานธรรมชาติ เช่น พลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานชีวมวลทดแทน การรักษาและฟื้นฟูป่าไม้ การปรับปรุงวิธีทำการเกษตร การประมง การใช้ปุ๋ยให้เหมาะกับพืชและสภาพดิน การใช้ไฟฟ้าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทุกครั้ง หากเราเข้าใจต้นเหตุที่แท้จริงของปัญหา เราก็จะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและยั่งยืน เพียงทุกคนรับผิดชอบการกระทำของตนเองต่อโลก โลกของเราก็จะมีความสุขเหมือนเดิมได้ในไม่ช้า
ค่ะ จากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ครูเพนก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆเพื่อที่จะได้ทบทวนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อนและผลกระทบนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหน้าที่ สาม สิบ สี่ถึงสี่สิบนะคะ แบบฝึกหัดหน้า สามสิบสี่ถึงสี่สิบ นะคะ โดยคุณครูเพนก็จะมีเกี่ยวกับตัวอย่างนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูเกี่ยวกับจุดประสงค์นะคะ ของกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง เราจะลดปริมาณแก๊สเรือนกระจกได้อย่างไรนะคะ จุดประสงค์ก็มีอยู่สองข้อ ก็คือ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลและบอกกิจกรรมของมนุษย์ที่มีผลต่อการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจก หรือข้อสอง อธิบายและเสนอแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกนะคะ เด็กๆก็มาบันทึกผลการทำกิจกรรมจากคลิปวิดีโอที่ครูเพนให้ไปแล้วนะคะ ว่ากิจกรรมภาวะเรือนกระจกเนี้ย กิจกรรมใดของมนุษย์ที่ส่งผลต่อการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกสู่บรรยากาศนะครูเพนก็จะยกมาให้เด็กๆได้ดูเช่น หนึ่ง การหุงต้มนะคะ สอง การเผาแก๊ส อ๋อขอการเผาขยะนะคะ สาม การเผาป่า สี่ การคมนาคม เช่น คมนาคมโดยรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะ หรือการคมนาคมทางเรือนะคะ ห้า การทำปศุสัตว์ ก็จะเช่นการทำฟาร์มเลี้ยงหมู การทำฟาร์มเลี้ยงไก่ต่างๆนะคะ และข้อที่หกก็คือการใส่ใช้ปุ๋ยเคมีในการเพาะปลูก ซึ่งพวกนี้ก็จะไปสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะ หรือเด็กๆมีความคิดกิจกรรมอะไรบ้างที่นอกเหนือจากที่ครูกล่าวมาเด็กๆก็สามารถเขียนเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ครูเพนยกตัวอย่างมาให้เด็กดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผลการเปรียบเทียบนะคะ อันนี้นะคะ เกี่ยวกับผลของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เด็กๆก็ให้เด็กๆก็เปรียบเทียบนะคะ จากคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นักเรียนก็อาจจะคิดหรืออาจจะดูจากคลิปวิดีโอเมื่อกี้ว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่สามารถที่เพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้ แล้วก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ ถ้าเด็กๆนะคะไม่เข้าใจ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูเพนทำมาให้เด็กๆดู เด็กๆไม่ต้องเอาตามก็ได้นะคะ เด็กๆจะตอบนอกเหนือตามนี้ก็ได้ หรือย้อนไปดูคลิปใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ ครูทำมาเพื่อที่จะให้เด็กเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่เพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หรือสาย หรือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเด็กๆก็เอามาใส่ตารางนะคะ อย่างเนี้ย เช่นการเผาไหม้เชื้อเพลิง หรือซาก ดึกดำบรรพ์ในการผลิตไฟฟ้าต่างๆ พวกนี้ให้แก๊สอะไร นะคะ หรือการเผาขยะ นะคะ เผากระดาษเป็นการเพิ่มแก๊สอะไรในธรรมชาตินะคะ แก๊สพวกนี้เป็นแก๊สที่เกิดจาก ที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก อย่างเช่นนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ติ๊กเครื่องหมายถูก หรือเด็กๆจะเอาตามครูเพนก็ได้ หรือเด็กๆจะนะคะ จะดูจากคลิปวิดีโอหรือ นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ ว่า กิจกรรมต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี้ อันไหนเพิ่ม ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะ อันไหนให้ก๊าซมีเทน หรือ ไนโตรเจนออกไซด์ หรือสาร ซี เอฟ ซี นะคะ พวกนี้ ต่างๆนะคะ เด็กๆก็สามารถ บันทึกจากกิจกรรมหรือวิดีโอเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องลอกตามครูเพนนะคะ เด็กๆคิดเองก็ได้ อันนี้ครูเพนเอามาให้เด็กๆดูเพื่อที่จะ ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แนวทางนะคะ ในการปฏิบัติตนเพื่อลด เพื่อลด ภาวะโลกร้อนมีอะไรบ้าง เด็กๆอาจจะตอบต่างจากครูเพนก็ได้นะคะ เช่น ของครูเพนก็จะบอกการปลูกต้นไม้ เด็กๆก็ นะคะ หรือ ตอบนอกเหนือจากที่คุณครูเพนตอบก็ได้นะคะ สอง การคัดแยกขยะนะคะ เพื่อขยะอันไหนที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เราก็สามารถ ที่จะไปรีไซเคิล นะ เป็นการคัดแยกขยะว่าอันนี้คือขยะ ขยะมีพิษ ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะที่สามารถนำมา reuse ได้นะคะ เราก็จะแยกไว้เพื่อที่จะนะคะให้สามารถนำขยะนั้นไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะคะ หรือการอันที่สามก็คือการรับประทานอาหารอย่างพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็เป็นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หรือการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางไปทำงานก็แทนที่เราจะใช้รถยนต์นะคะ หรือรถจักรยานยนต์ก็หันมาใช้อะไรคะ รถประจำทาง หรือนะคะ หรือรถจักรยานนะคะ รถส่วนตัวไปเพิ่มการแออัดนะคะ ของการรถยนต์นะคะ เมื่อรถยนต์เกิดการแออัดมากๆ หรือรถติดมากๆ ก็จะปล่อยควันพิษออกมา อันนี้ก็จะเป็นการลดนะคะ ลดภาวะโลกร้อนได้เหมือนกันนะคะ หรือการเลือกใช้พลังงานที่สะอาดนะคะ หรือใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ แล้วก็การนำขยะบางชนิดนำมารีไซเคิลหรือกลับมาใช้ใหม่นะคะ อย่างเช่นพวกพวกขวดพลาสติกนะคะ อันไหนที่สามารถนำมาใช้ใหม่หรือประดิษฐ์เป็นสิ่งของเพื่อที่จะให้มีประโยชน์มีราคานำไปขายได้สร้างรายได้อีกนะคะ ก็เป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ และหน้าที่นะคะ สี่สิบ เป็นหน้าสุดท้ายที่เกี่ยวกับ Mind Mapping นะคะ ส่วน Mind Mapping นี้ให้เด็กๆ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆในหนังสือเรียนหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบฝึกหัดจะอยู่หน้า สี่สิบ ก็คือนะคะ นักเรียนอาจจะคิดนอกเหนือจากกรอบนี้ก็ได้นะคะ หรือทำ Mind Mapping เกี่ยวกับปรากฏการณ์เรือนกระจก แล้วแตก Mind Mapping ออกมาว่าส่งผลกระทบยังไงมีนะคะ กิจกรรมใดที่เกี่ยวกับการลดภาวะเรือนกระจก หรือกิจกรรมไหนที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ทำลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบ ได้เลยนะคะ Mind Mapping นี้แล้วแต่ความคิดของเด็กๆ เด็กๆไม่ทำตามนี้ก็ได้นะคะ จะทำเป็นในรูปแบบของการวาดภาพ วาดภาพแล้วเพิ่มคำบรรยายก็ได้นะคะ อันนี้ครูให้เด็กๆมาดูเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ ครูเพนจะรอตรวจงานนะคะ ส่งงานให้เด็กๆส่งในไลน์ส่วนตัวของครูเพนนะคะ เพราะว่าครูจะเข้าไปเช็คได้ ส่งเวลาส่งงานเด็กๆต้องบอกว่า ชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าครูเพนสอนในระดับชั้นป หก หกทับหนึ่งยันหกทับห้านะคะ อะไรเลขที่อะไรอยู่ชั้น นะคะอยู่ห้องไหนนะคะป หก ครับอะไรเด็กๆบอกไว้ด้วยนะคะครูจะเข้าไปติ๊ก ให้คะแนนตามนี้นะคะ ค่อยๆทำไปนะข้ามไปเด็กๆก็จะ สะสมงานไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำสองหน้านะคะ เพื่อที่จะให้ทันแบบฝึกหัด แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ